สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูในวิชาศิลปะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง หลักการออกแบบนะคะ ครูว่านักเรียนน่าจะเคยเห็นการออกแบบมาหลายชนิดใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ต่างๆนะ และก็การออกแบบสินค้า ออกแบบแบรนด์สินค้า หรือว่าการออกแบบตัวอักษร และยังมีอีกมากมายเลยนะคะ ที่นักเรียนยังไม่รู้หรือว่านักเรียนรู้อยู่แล้วใช่ไหมซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะที่นักเรียนเห็นเนี่ยกว่าเขาจะออกแบบกันได้เนี่ยก็ต้องคำนึงถึงหลักการออกแบบ 5 ข้อนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลย ซึ่งหลักการออกแบบ 5 ข้อนะคะ ก็เหมือนที่นักเรียนเห็นเลย นักเรียนดูสไลด์ไปตามคุณครูเลยนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยนะคะ เอกภาพ ดุลยภาพ จุดเด่น ความกลมกลืน และความขัดแย้งนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจความหมายลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ งั้นเราไปดูทีละหัวข้อกันเลย หัวข้อที่1นะคะ เอกภาพนะคะ เอกแปลว่า1นะคะ ภาพก็คือเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ก็คือการนำส่วนประกอบของงานเนี่ยมาจัดรวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ ให้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน มีความเป็นกลุ่มก้อนนะ และไม่กระจัดกระจาย เนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องเดียวกัน ไม่แบบว่าแตกแยกนอกเรื่องออกไปนะคะ และสามารถสื่อความหมาย และอารมณ์ความรู้สึกของภาพนั้นๆนะคะ ตลอดจนคุณค่าทางความงามนะนักเรียนลองมองภาพที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องราวเดียวกันนะคะ มีความเป็นเอกภาพเนาะ มีความสัมพันธ์กันนะคะ อยู่ในเรื่องราวเดียวกันนะคะ ต่อไปหัวข้อที่2นะคะ ดุลยภาพ ก็คือการจัดภาพให้มีความสมดุลกันนะคะ มีความพอดีเหมาะสม ทำให้เกิดน้ำหนักการจัดวางเนี่ยสองข้างเท่ากัน หรือมีความสูงกว่าเท่ากันนะคะ ซึ่งดุลยภาพเนี่ยมันก็จะมี2หัวข้อหลักๆ ก็คือหัวข้อที่1นะคะ ความสมดุลแบบสองข้างเท่ากันนะคะนักเรียนดูรูปนะคะสองข้างเท่ากันก็คือรูปด้านบนนะคะ ต่อไปนะคะ2ความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากัน ภาพล่างเลยนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะที่ครูนำมาให้ดูนะคะ ซึ่งในการสร้างงานทัศนศิลป์นะคะ หรือว่าการออกแบบงานทัศนศิลป์เนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงดุลยภาพของงานนั้นๆด้วยนะคะ ต่อไปหัวข้อที่3นะคะ จุดเด่น จุดเด่นก็คือส่วนสำคัญที่เด่นที่สุดของภาพหรือว่างานนั้นๆนะคะ ที่สามารถเร้าความสนใจหรือว่าสื่ออารมณ์ความรู้สึกเนี่ย ซึ่งทำให้เราเข้าใจเรื่องราวของภาพนั้นๆ หรือว่าการออกแบบที่ผู้ออกแบบนำเสนองานออกมานะคะ ซึ่งจุดเด่นนะคะมันสามารถเด่นได้ด้วยรูปร่างรูปทรง เด่นได้ด้วยแสงเงา เด่นได้ด้วยสี หรือว่าเด่นได้ด้วยเส้นนะคะ แล้วแต่ว่าผู้ออกแบบเนี่ยจะนำเสนอจุดเด่นมาในแนวทางไหนนะคะ ต่อไปหัวข้อที่ 4 นะคะ ความกลมกลืนนะคะ ก็คือการสร้างงานศิลปะเนี่ยเราจะต้องให้เกิดความกลมกลืนกันของส่วนประกอบทางทัศนศิลป์นะคะ เช่น จุดเส้นรูปร่าง รูปทรง แสงเงาสีบริเวณว่างนะคะ และลักษณะพื้นผิว ซึ่งที่ครูกล่าวมาทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือทัศนธาตุที่นักเรียนรู้จักกันนั่นเองนะคะ ซึ่งจากภาพที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนลองดูว่ามันมีความกลมกลืนด้านไหนบ้างนะคะ ลองดูนะคะ แล้วลองวิเคราะห์กันดูนะ และหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 5 นะคะ ความขัดแย้งนะคะ ก็คือความไม่สัมพันธ์กันไม่ลงรอยกัน หรือว่าเข้ากันไม่ได้ของส่วนประกอบต่างๆของทางศิลปะนะคะทำให้ขาดความกลมกลืน แต่ก็จำเป็นสำหรับงานทัศนศิลป์นะ เพราะจะช่วยเร้าความสนใจสร้างความตื่นเต้น และสร้างพลังให้กับงานของเรานะ ซึ่งความขัดแย้งนะคะ มันสามารถขัดแย้งด้วยสี อาจจะสีแตกต่างกันไปนะคะ คนละโทนสีอย่างเช่นสีวรรณะร้อน สีวรรณะเย็น หรือว่าขัดแย้งด้วยเรื่องราวนะคะ ขัดแย้งด้วยองค์ประกอบต่างๆ ที่มันไม่เข้ากันเลยนะ นักเรียนก็รู้หลักการออกแบบทั้ง 5 ข้อแล้วนะคะ ต่อไปก็มาดูใบงานของนักเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ ใบงานของสัปดาห์นี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนออกแบบโลโก้ประจำตัวของนักเรียนนะคะ โลโก้ประจำตัวในที่นี้ก็คือโลโก้ที่แสดงความเป็นตัวตนของนักเรียน หรือว่าสิ่งที่นักเรียนชอบนั่นเองนะคะ ครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งครูหวังว่านะคะจากการที่นักเรียนได้เรียนรู้วันนี้นะ นักเรียนก็สามารถกลับไปออกแบบโลโก้ของนักเรียนออกมาได้นะ อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ไม่จำเป็นต้องสวยงามเท่าไหร่นะคะ ขอแค่นักเรียนตั้งใจและดึงความเป็นตัวเองของนักเรียนออกมาได้ แค่นั้นก็พอนะคะ โดยเกณฑ์การให้คะแนนของงานนะคะครูจะดูถึงความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน ความสะอาดของผลงานนะ และความสวยงามด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้นะคะขอนักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วเราก็จะได้เจอกันนะคะ ในวันที่โรงเรียนของเราสามารถเปิดได้อย่างเป็นปกตินะคะสำหรับวันนี้ see you again. Thank you.